สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ มาตามกันต่อกับเรื่องของทนายตั้มและคุณอัจฉริยะ ที่ยังไม่จบกันง่ายๆ โดยล่าสุด นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงใครคนหนึ่งที่เป็นทะแนะ วันนี้ทางช่องของเราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งค่ะ ทนายทะแนะ ทะลึ่ง หรือเสือก ทนายคือผู้ที่จบกฎหมายมา มีอาชีพว่าความให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องกฎหมาย ไม่ได้รับความเป็นธรรม จะผิดจะถูก อยู่ที่ศาลเป็นผู้ตัดสิน นั่นคือหน้าที่ของทนายความ ทะแนะคือผู้ที่รู้กฎหมายงูงูปลาปลา บางคนอาจเคยติดคุกติดตารางมาก่อน หลังจากพ้นโทษออกมา เลยใช้ประสบการณ์ตรงนั้นมาแนะนำคนอื่น หรือพวกเคยเป็นนายหน้าวิ่งเต้นคดี หรือพวกตีนโรงตีนศาล คนที่เดือดร้อนมักจะเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ทั้งนั้น คนเป็นทนายที่ว่าความมาสามสิบกว่าปี มีคนนับหน้าถือตาเรียกว่าอาจารย์ ออกสื่อ ให้ความรู้กฎหมายมาโดยตลอด ทำไมถึงคล้อยตามทะแนะไปทุกเรื่อง ศักดิ์ศรีทนายมันอยู่ตรงไหน ดูอย่างดอกเตอร์สุกิจ ซึ่งเป็นทนายด้วยกันมาเป็นกรณีศึกษา กฎหมายก็คือกฎหมาย ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก ไม่เป็นไปตามกระแสสังคมทุกเรื่องหรอก ใครผิดใครถูกศาลเป็นผู้ตัดสิน อย่าทะลึ่งหรือเสือก บิดเบือนข้อเท็จจริง ตามที่ทะแนะสร้างภาพเอาไว้ ความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม จากเฟซบุ๊กสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายความประชาชน ได้โพสต์ไว้ว่า ที่ผมเคยโพสต์ถึงพี่คนหนึ่งว่า วันนี้หน้ากากเริ่มเปิดออกมาแล้ว คนไม่มีอาชีพ ที่สร้างภาพให้ตัวเองเป็นคนดี แล้วเหยียบให้คนอื่นเป็นคนชั่ว คนในสังคมต้องรับรู้ อีกไม่นานความจริงจะเปิดเผย ต้องขอโทษที่พูดว่าเป็นคนไม่มีอาชีพ จริงๆ แล้วพี่เขามีอาชีพเป็นนักพนันในสนามมวย แต่อาชีพหลักจริงๆ ก็ไม่มีอยู่ดี ทำให้ผมสงสัยว่าเขาเอาเงินมาจากไหนมาเล่นการพนันมวย หรือพี่เขาเป็นคนดวงดี แทงข้างถูกมาโดยตลอด คนอะไรจะดวงดีปานนั้น มารู้ความจริงสนามมวยปั่นป่วนไปหมดเพราะคนคนนี้ พอมวยตัวเองแพ้ก็ประท้วง หาว่ากรรมการไม่ยุติธรรม โดยอาศัยประสบการณ์ที่ทำกับข้าราชการมาตลอด คิดว่ากรรมการเวทีมวยคงต้องยอมเหมือนอย่างที่เคยทำเอาไว้ แต่จะเป็นผลสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ มวยไทยเป็นศิลปะประจำชาติเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก พวกเราต้องรักษาเอาไว้ พี่ควรจะรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย แล้วยอมรับความจริง อย่าดันทุรังต่อไปเลย ไม่อย่างนั้นอาชีพสุดท้ายนี้ พี่ก็จะไม่มี ก็จะกลายเป็นคนไม่มีอาชีพเหมือนเดิม คนชนะได้ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ หมั่นฝึกซ้อม กว่าจะได้วันนี้มาไม่ใช่เรื่องง่าย พี่อย่าทำตัวเป็นคนฉวยโอกาส ถ้าไม่หยุดพฤติกรรมเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่นระวัง โจทย์พี่ยังรออยู่เยอะ ถ้าไม่เชื่อรอดูต่อไปครับ ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้
ดอกเตอร์สุกิจแนะให้ทะแนะรับสารภาพ คำว่าตัวการหรือผู้สนับสนุนเป็นคำเก่าแก่ในทางกฎหมายอาญาของไทยเรา และเป็นคำที่มีความหมายเป็นการเฉพาะตัวการร่วมต้องมีเจตนากระทำร่วมกันในขณะกระทำความผิดตั้งแต่สองคน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม หมายความว่าผู้ที่กระทำการร่วมกันนั้นจะต้องรู้ถึงการกระทำของกันและกันและต่างต้องประสงค์ถือเอาการกระทำของแต่ละคนเป็นการกระทำของตนด้วย กล่าวคือมุ่งหมายให้ความผิดนั้นสำเร็จดุจทำด้วยตนเอง ถึงแม้จะไม่ได้ทำจริงด้วยมือของตนเองก็ตาม ก็มีความผิด ส่วนผู้สนับสนุนนั้นได้บัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก เช่น ตัวอย่าง กรณีนายตำรวจคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมกับทะแนะกระทำผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก นั้น ในฐานความผิดร่วมกันปลอมเอกสารทางราชการและยังนำมาเผยแพร่ ทีมงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ในคดีนี้ได้ทำการสอบสวนแล้วเห็นว่าคดีมีมูลความผิดจริง ส่งเรื่องให้คณะกรรมการปราบปรามการทุจริตนั้น อาจารย์เดชาก็ออกมาให้ความรู้ทางกฎหมายในทำนองว่าทะแนะอาจไม่มีความผิดเพราะไม่ใช่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานั้น ยังไม่น่าที่จะถูกต้องนัก คดีความผิดเกี่ยวกับการทุจริตนั้นเป็นระบบการไต่สวนไม่มีบทบัญญัติ ของกฎหมายใดที่บัญญัติว่าผู้สนับสนุนจะต้องเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา แต่ท่านอาจารย์เดชาพูดนั้นเป็นระบบกล่าวหา ระบบการไต่สวนในชั้นพิจารณาของศาลนั้น ทะแนะ ถ้าถามค้านประเด็นไหนยังต้องขออนุญาตจากศาลเสียก่อน และต้องเขียนคำถามล่วงหน้าเพื่อให้ศาลพิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่ ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปราบปรามการทุจริตนั้น เขาให้ยึดสำนวนการสอบสวนเป็นหลักในการลงโทษได้ ถ้าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่ทะแนะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนั้น ศาลลงโทษได้เลย ดอกเตอร์สุกิจ แนะให้รับสารภาพ โทษหนักจะได้เป็นเบา คดีเกี่ยวกับการคัดทะเบียนบ้านผู้อื่น โดยไม่มีเหตุตามกฎหมาย มีตัวอย่างศาลจำคุกนะครับ ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้
ทนายตั้มพารปภให้การเพิ่มตำรวจ อัจฉริยะบุกโรงงาน โดนแจ้งข้อหาแล้วเจอหนัก จากกรณีที่มีการแชร์คลิปกลุ่มของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม หลังจากได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง และเหมือนจะมีการขอเข้าไปตรวจสอบภายในพื้นที่ดังกล่าว แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าไป จึงเกิดการปะทะคารมกันอย่างรุนแรง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริษัทในหมู่สาม ตำบลวังเย็น อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หกหนึ่ง เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ซึ่งร้อยตำรวจโทพิชัยพัฒน์ สารวัตรสอบสวนได้รับแจ้งไว้แล้ว จึงลงบันทึกประจำวันไว้ และให้ลงชื่อไว้เป็นหลักฐาน และจะดำเนินการสอบสวนต่อไปนั้น ต่อมานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ตนเองได้เดินทางไปเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาเรื่องการปล่อยน้ำเสียของโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งภาพก่อนที่จะเป็นคลิปมีการพูดคุยกันมาก่อน แต่รปภ.ไม่ได้รับการประสานงานจากคนในโรงงาน ก็เลยมีปากเสียงกัน จากนั้นก็เป็นไปตามที่ปรากฏในคลิป ส่วนเหตุการณ์ต่างๆก็เป็นไปตามคลิปที่มีการปล่อยเผยแพร่ เชื่อว่าผู้ถ่ายคลิปวิดีโอนี้คือภรรยาของรปภ.ที่มีปากเสียงกัน โดยอยู่ระหว่างพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เกี่ยวกับกรณีปล่อยคลิปวิดีโอแพร่กระจายในสื่อสังคมออนไลน์ สำหรับประเด็นโรงงานจุดเกิดเหตุมีการปล่อยน้ำเสียจริงหรือไม่นั้น ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยโรงงานแห่งนี้มีผู้บริหารเกี่ยวข้องกับนักกิจกรรมทางการเมืองสายฮาร์ดคอร์รายหนึ่งอีกด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ถึงความคืบหน้าล่าสุดว่า วันนี้พาทีมรปภ.มาให้การเพิ่มเติม คดีที่พี่อัจฉริยะกับพวกบุกโรงงานสยามไบโอเทคที่สภ.แปลงยาว ทราบว่าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาหนักสุดคือ ร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป ข่มขืนใจผู้อื่น โดยมีอาวุธ ซึ่งมีโทษจำคุกอย่างสูง ห้า ปี แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาร่วมกันบุกรุกตั้งแต่สองคนขึ้นไป โดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ซึ่งมีอัตราโทษอย่างสูง ห้า ปีเช่นกัน จึงทักท้วงและผู้กล่าวหาจะขอความเป็นธรรม ตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปครับ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก แจ้งว่าผู้เสียหายจะเดินทางไปร้องทุกข์ต่อกองบังคับการปราบปราม ให้ดำเนินคดีกับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ในข้อหาร่วมกันทำพยานหลักฐานเท็จ และจะเปิดหลักฐานบางส่วน ให้ทราบถึงพฤติกรรมของบุคคลกลุ่มนี้ โดยระบุว่า หลังจากที่คุณรักชนก เจริญมากสุวรรณ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ เรื่องค่าทะเบียนราษฎร์โดยมิชอบ ที่สภ.บางปะอิน ได้มีกลุ่มบุคคลสมคบคิด และร่วมกันทำพยานหลักฐานเท็จ โดยการปลอมแปลงเอกสารราชการเพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ อัจฉริยะพริ้วไม่มาตามหมายเรียกพนักงานสอบสวนสภ.แปลงยาว จากกรณีปะทะคารมรุนแรง รปภ.โรงงานอ้างหมายยังไม่มาถึงมือ ก่อนโทรศัพท์ขอเลื่อนนัดเป็นช่วงบ่าย ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ขณะที่พนักงานสอบสวน และหัวหน้าสถานี ปัดปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์สื่อในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่สภ.แปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราในวันนี้ซึ่งเป็นวันครบกำหนดตามหมายเรียกให้มาแสดงตนต่อพนักงานสอบสวนสภ.แปลงยาว ของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ครบกำหนดการให้มาแสดงตนตามที่นัดหมายไว้ภายในเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แต่ปรากฏว่านายอัจฉริยะไม่ได้มาแสดงตนตามที่ถูกทางพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกไปแต่อย่างใด โดยทราบจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่านายอัจฉริยะได้โทรศัพท์มาขอเลื่อนนัดต่อทางพนักงานสอบสวนแล้ว โดยอ้างว่าหมายเรียกยังไม่มาถึงตัว เนื่องจากทางพนักงานสอบสวนนั้นได้ส่งหมายเรียกไปผิดที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จึงทำให้ยังไม่ได้รับหมายเรียกดังกล่าว และได้ขอทำการเลื่อนนัดการเข้ามาแสดงตนต่อเจ้าพนักงานสอบสวน สภ.แปลงยาว ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกสอง เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาอีกครั้ง ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามและขอสัมภาษณ์ข้อมูลเกี่ยวกับคดีดังกล่าวต่อทางพันตำรวจโทพิชัยพัฒน์ ทวีธนโภคิน สารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี และพันตำรวจเอกบุญส่ง ปีกขุนทศ ผู้กำกับการสภ.แปลงยาว แต่กลับได้รับการปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ทั้งสองรายสำหรับการถูกออกหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนสภ.แปลงยาวในครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากนายอัจฉริยะได้ถูกรปภ.ของโรงงานแห่งหนึ่ง ในพื้นที่หมู่สาม ตำบลวังเย็น อำเภอแปลงยาว เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีในข้อหา ร่วมกันบุกรุก มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง พกพาอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต ข่มขืนใจผู้อื่นให้เกิดความกลัว อั้งยี่ซ่องโจร หมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นซึ่งหน้า หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หกหนึ่ง ที่ผ่านมา นายอัจฉริยะได้เข้ามาก่อเหตุ ยืนด่าทอข่มขู่ ท้าทายด้วยวาจา ที่รุนแรงกับทางพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือรปภ.ซึ่งปฏิบัติหน้าที่บริเวณด้านหลังรั้วประตูโรงงานดังกล่าว พร้อมทั้งข่มขู่ว่าจะใช้อาวุธปืนเข้าทำร้ายต่อทางรปภ.ของทางบริษัทดังกล่าวอีกด้วย